อ่าพร้อมแล้วเตรียมตัว ทำวัดสวดมนต์ตั้งใจนะลูก อย่างที่พระอาจารย์สุพัฒน์หรือพระอาจารย์จอร์จบอก เราตั้งใจเสียงดังๆเพราะว่าเราได้บอกให้ หลวงพ่อองค์ใหญ่รู้แล้วลูกขเทวดาให้รับรู้และก็อนุโมทนากับสิ่งที่เราทำอ่าพร้อมเตรียมตัวทำวัดสวดมนต์ อ่าที่เขต
อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโต
ภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนามัสสามิ ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรมครับ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโต สาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
หันธรรมยังพุทธพุทธสาภควันโตปุปภาคณมการังกโรมาเซ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส
สัมมา
สัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองน้อมไหว้ นั่งพระเพียรฝา
หันธรรมยังพุทธานุสตินายังกโรมาเส
ตังโค
ปานะภะคะ
วันตังเอวังกัลยาโนกิติสันโทอาภุทโต ก็กิติศักดิ์อันงามของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโสภะคะวา เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้น อะระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ สุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตรโรปุริสธรรมสารถี เป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่ส มควรฝึกได้
อย่างไม่
มีใครยิ่งกว่า สัทธาเทวมนุสสานัง เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภะคะวาติ เป็นผู้มีความจำเริญแน่คำสั่งสอนสัตว์ดังนี้ กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังกรรมหน้าที่เทียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธปฏิคันหาตัวชยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้น การันตะเรสังวริตุงวพุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในการต่อไป
หันธรรมยังธรรมานุสตินายังกโรมาเส
ส
วากขาโตภะคะวตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอหิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปนยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ กายเยนะวาจายาวเจตสาวา ด้วย กายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายังกรรมหน้าที่เทียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหตุอาชยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้น การันตะเรสังวริตุงวธรรมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป
หันธรรมยังสังฆานุสตินายังกโรมาเซ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว ผู้ชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า หมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยาทิทาง ได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่ นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุนายโย เป็นสมควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขินาย โย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณีโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ กายเยนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกัมมังปะกตังมยายัง ตามหน้าที่เทียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิคันหันตัวชยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้นนั้น การันตะเรสังวริตุงวสังเค เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป ก่อนที่เราจะสวดบูชาพระคุณของบิดามารดา ฉบับเล็กๆนี่ลูก เราจะสวดบทกรณี ครับเพื่อ เพราะว่ากรณี
อาจารย์ครับกุฏิผมมีอันนี้อันหนึ่ง
ครับ
ผมจะเอาไปลอก
กรณียเมตตาสูตรนี่ถือว่าเป็น อาวุธสำคัญที่พระพุทธเจ้าพระพุทธองค์ทรงมอบให้แก่พระภิกษุเวลาเข้าไป อยู่ในป่า จะทำให้ลุกขเทวดาทำให้พระภูมิเจ้าที่ ได้เกิดความรักแล้วก็มาปกปักรักษาพวกเราทั้งหลายอ้าวพร้อมกันนะครับ การณียมาทากุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสะโกอุชูจะสุหุชูจะสุวโจจะสมุทุอนาติมานิสันตัวสะโกจะสุภโรจะอาปากิโจจะสัลลังกาวนติสันติน โยจานิปาโกจะอาปะคาโพกุเรสุอนันุคิโตนะจักกุทังสมาจาเรกิมจิเยนะวินโยปะเรอุปวัตโยสุขิโน วาเขมิโนโหตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปา ภูตาติตัสสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวา เยมหันตาวามาชิมาราสกาอนุกทุลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกมเพธานาติมันเยทากาตาจินันจินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญานันยมันยาสะทุก
มิ
เชยยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวังปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตันจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปาตังติทังจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตามิโทเอตัง
สติงอาทิ
เทย
ยพระเมตัง
วิหารังอิตมาหุเตเทจะอนุปคัมมสีรวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินะยะเกทังนาหิชาตุกาปัสยังปุณเรติติ อ่าน้องป๊อปข้าขอ
ข้าขอกราบไหว้คุณ
พระบิดาและมารดา เลี้ยงลูกเฝ้ารักษาแต่ก่อนมาจึงเป็นคนแต่ก่อนมาจึงเป็นคน แสนยากลำบากกายไม่คิดยากลำบากตน ในใจให้กังวลอยู่ด้วยลูกทุกเวลาอยู่ด้วยลูกทุกเวลา อยากกินถ้าลูกร้องก็ต้ งว่างวิ่งมาหา ยามนอนไม่เต็มตา พอลูกร้องก็ต้องดูพอ ลูกร้องก็ต้องดู ตัวเลือดยุงไรหมดจะกวนกัดรีบอุ้มชู อดกินอดนอนสู้ทนลำบากหนักไม่เบาทนลำบากหนักไม่เบา คุณพ่อแม่มากนักเปรียบน้ำหนักยิ่งภูเขา แผ่นดินทั้งหมดเอาเปรียบคุณพานไม่เท่าทันเปรียบคุณพานไม่เท่าทัน
เหลือ
ที่จะแทนคุณของท่านนั้นใหญ่อนันต์ เว้นไว้แต่เรียนธรรมเอามาสอนพอผ่อนบุญเอามาสอนพอผ่อนบุญ
นั่น
แหละจึงนับได้ว่าสนองซึ่งคุณนา แทนข้าวที่ป้อนมาและน้ำนมที่ดื่มกินและน้ำนมที่ดื่มกิน
แทน
คุณประการอื่นร้อยพันหมื่นเป็นอาจิน อย่างใดก็ไม่สิ้นพระคุณนั้นอานันต์เอ่ยพระคุณนั้นอานันต์เอ่ย
พี่เกตสมาทาน
อุกาสะอุกาสะ
ณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้า ขอสมาทาน ซึ่งพระกรรมฐาน ขอขณิกสมาธิ อุปจารสมาธิ อัปปนาสมาธิ และวิปัสสนาญาณ จงบังเกิดมี ในขันธสันดานของข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
จะตั้งสติกำหนดไว้ ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้ารู้ ลมหายใจออกรู้ สามหนและเจ็ดหน ร้อยหนและพั ผล ด้วยความไม่ประมาท ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเถิด